Dreamnista Podcast กับ Nan Piramas สวัสดีค่ะ Dreamnista Podcast อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า แล้วนะคะ แล้วก็แนนอยากจะมาสรุปประเด็นสำคัญนะคะ จากหนังสือชื่อ O Great One จงเอ่ยชม พลังแห่งการใส่ใจ ใช้ที่ไหนก็สำเร็จ เขียนโดย David Novak อดีต ซี อี โอ ของยัม ผู้ได้รับคัดเลือกเป็น หนึ่งร้อย Best Performing ซี อี โอ in the World จาก Harvard Business Review เป็นการเล่าเรื่องนะคะ ผ่านชีวิตของเจฟ จอห์นสัน อดีตเป็นผู้บริหาร ไอ ที นะคะ ที่ได้กลายมาเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Happy Face Toys บริษัทที่สร้างมาตั้งแต่สมัยคุณปู่ของเจฟ แล้วก็อยู่ในสภาวะที่ใกล้จะต้องปิดตัวลง เนื้อเรื่องและตัวละครนะคะ ก็ต้องการที่จะสื่อถึงพลังแห่งการให้ความสำคัญ หรือที่เรียกว่า power of recognition ในการบริหารทีม เนื้อเรื่องก็สนุกนะคะ อ่านง่าย แล้ววันนี้นันอยากจะมาแชร์หลักการ สิบ ข้อสู่แนวทางเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจกันค่ะ การให้ความสำคัญหรือการแสดงความรู้สึกซาบซึ้งอย่างแท้จริง เป็นรูปแบบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการให้กำลังใจและสร้างแรงบันดาลใจนะคะ ด้วยการปฏิบัติตามหลักการเหล่านี้ เราสามารถใช้มันเพื่อผลักดันผู้คนรอบตัว ขับเคลื่อนให้เกิดผลลัพธ์ และเติมเต็มความรู้สึกทั้งของตัวเราเองและของคนอื่นๆไปพร้อมๆกัน หลักการข้อที่หนึ่ง คนอื่นจะไม่สนใจคุณ ถ้าคุณไม่สนใจคนอื่น เราต้องแสดงให้ผู้คนเห็นว่าเราใส่ใจพวกเขาก่อนจะคาดหวังสิ่งใดจากพวกเขา หลักการข้อที่สอง วิธีที่ดีที่สุดที่จะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าคุณใส่ใจคือการรับฟัง ผู้คนจะไม่เชื่อนะคะว่าเราใส่ใจพวกเขา ถ้าเราไม่แบ่งเวลามารับฟังและรับรู้ถึงสิ่งที่พวกเขาต้องการพูด นอกจากนี้นะคะ คนอื่นอาจจะรู้ในบางสิ่งที่เราไม่รู้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็มีค่าที่เราจะรับฟังทั้งนั้น หลักการข้อที่สาม ไอเดียดีๆมีได้ทุกที่ ไอเดียดีๆไม่จำเป็นจะต้องมาจากผู้บริหารระดับสูง หรือคนที่มีประสบการณ์มากที่สุดเสมอไป อันที่จริงนะคะ ไอเดียดีๆเนี่ยส่วนมากไม่ได้มาจากที่นั่นด้วยซ้ำ ความคิดอันยอดเยี่ยมนะคะ เป็นสิ่งสำคัญสำหรับทุกองค์กร มันจึงเป็นสิ่งที่ต้องค้นหาและสนับสนุน ไอเดียที่ดีอย่างไรก็เป็นไอเดียที่ดีไม่ว่ามันจะมาจากแหล่งไหนก็ตาม เพราะฉะนั้นจงมองหา จงมองทุกคนนะคะ ในฐานะของแหล่งที่มาของความคิดที่ยอดเยี่ยม หลักการข้อที่สี่นะคะ ชื่นชมผลงานและความคิดที่ยอดเยี่ยมทุกที่ทุกเวลาที่เราเห็น ผู้นำที่ดีนะคะ จะยกย่องความคิดของผู้อื่นมากพอๆกับความคิดของตัวเอง หรือยกย่องมากกว่าด้วยซ้ำ และพวกเขานะคะ จะทำตามความคิดนั้นในทันที ทำอย่างจริงจัง และทำจากใจ อันที่จริงนะคะ ยิ่งเราทำได้รวดเร็วแค่ไหนก็ยิ่งดีแค่นั้น อย่ารอจนถึงวันนัดประชุมประจำเดือนหรือการประเมินผลงานประจำปี ที่จะแสดงให้คนของเราเห็นว่าเราพึงพอใจกับงานที่พวกเขาทำมากแค่ไหน หรือเชื่อในความคิดที่พวกเขานำมาใช้แค่ไหน โอกาสที่จะชื่นชมผลงานดีๆนะคะ มีอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจงมองหาโอกาสนั้นและใช้มันให้เต็มที่ หลักการข้อที่ห้านะคะ จงใช้การให้ความสำคัญเพื่อเร่งให้เกิดการสร้างผลลัพธ์ นี่ไม่ใช่การให้รางวัลผู้คนเพียงเพราะเขาทำงานมานาน เหตุผลที่เราจะยกย่องให้ความสำคัญใครสักคน จะต้องเชื่อมโยงกับเป้าหมายในโลกแห่งความเป็นจริง และเป้าหมายที่เราหรือองค์กรพยายามทำให้สำเร็จ จงให้รางวัลในสิ่งที่ถูก แล้วสิ่งที่ถูกต้องจะตามมา การให้รางวัลในสิ่งที่ไม่ใช่ก็เท่ากับเรากำลังส่งสารผิดๆว่าอะไรกันแน่ที่เป็นสิ่งสำคัญที่สุด และการเชื่อในการให้ความสำคัญไม่ได้หมายความว่าเราจะยอมปล่อยผ่านให้กับการทำงานแย่ๆ หลักการข้อที่หกนะคะ ทำให้การให้ความสำคัญเป็นเรื่องสนุก ทุกคนอยากจะมีส่วนร่วมในการให้ความสำคัญ ถ้าเราทำให้มันเป็นประสบการณ์แบ่งปันที่สนุกสนานสำหรับทุกคน ไม่ใช่แค่กับคนที่ได้รับการชื่นชมเท่านั้น หลักการข้อที่เจ็ดนะคะ ทำให้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัว คืออะไรนะคะ ก็คือทำให้มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวสำหรับเราและคนที่เราให้ความสำคัญ อย่าทำแค่การมอบประกาศนียบัตรหรือโล่นะคะ เวลาที่เราอยากจะยกย่องคนที่ทุ่มเททำงาน ให้ใส่ตราประทับในแบบฉบับของเราเข้าไปในรางวัลที่เรามอบนะคะ เพื่อทำให้มันเกิดความหมายยิ่งขึ้น น่าจดจำยิ่งขึ้น สนุกทั้งกับตัวเราเองและคนรอบข้าง ทำให้แน่ใจนะคะว่าเราเนี่ยได้สร้างความพิเศษเฉพาะตัวให้กับแต่ละรางวัล ด้วยการระบุให้ชัดเจนว่าคนคนนั้นทำอะไรจึงได้รับรางวัลที่ว่า หลักการข้อที่แปดนะคะ การให้ความสำคัญเป็นเรื่องสากล ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่อยู่ในสถานะไหนหรือสัญชาติใด ผู้คนต่างก็รักคำชื่นชมสำหรับงานที่พวกเขาทำได้ดีและตัวตนที่พวกเขาเป็น หลักการข้อที่เก้านะคะ การให้ความสำคัญเป็นเอกสิทธิพิเศษ อย่ามองว่าเรื่องนี้นะคะ เป็นแค่หนึ่งในสิ่งที่ต้องทำในฐานะผู้นำ เมื่อเราใช้การให้ความสำคัญอย่างถูกวิธีนะคะ มันก็จะเป็นสิทธิพิเศษอย่างหนึ่งที่ช่วยหล่อเลี้ยงความรู้สึกของผู้คน และทำให้พวกเขารู้สึกดีกับตัวเอง ด้วยการเติมเต็มความรู้สึกของผู้อื่นนี้นะคะ ในทางกลับกันเนี่ย มันก็ทำให้เรารู้สึกเติมเต็มความรู้สึกของตัวเราเองด้วย มันดีกับทั้งผู้ให้และผู้รับไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย และสุดท้ายนะคะ หลักการข้อที่สิบ พูดขอบคุณทุกคนนะคะ ในทุกครั้งที่มีโอกาส คำสองพยางค์ที่ทรงพลังที่สุดนะคะ ก็คือคำว่าขอบคุณ มันพูดง่ายและไม่ต้องใช้เงินนะคะ เพราะฉะนั้นจงใช้มันให้บ่อย ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ประโยชน์จากหลักการสิบข้อนี้นะคะ แล้วก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนค่ะ